วันนี้เราก็ยังคงเรียนรู้ในเรื่องของอนาคตอยู่นะคะพระคริสตธรรมคัมภีร์บอกเราไว้ว่าอย่างไรบ้างในอนาคตเมื่อเราหมดอายุขัย ไปจากโลกนี้นะคะเราก็ต้องออกจากโลกนี้ไป คริสเตียนเราก็ พูดง่ายๆว่าเราเรียกว่าการหมดอายุขัย ว่าล่วงหลับนะคะคือการนอนหลับ เมื่อเราจากโลกนี้ไปเราหมดอายุขัยเรานอนหลับพักผ่อนนะคะพระกิตติคุณ บอกเราถึงความจริงเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะคะพระศพของพระองค์ถูกฝังไว้ในอุโมงค์นะคะพระองค์ทรงนอนหลับอยู่ในอุโมงค์แต่เราไม่รู้ว่าพระองค์ทำอะไรนะแต่รู้ว่า3วันพระองค์ทรงอยู่ในอุโมงค์นะคะพระองค์ทรงทำ พระราชกิจของพระเจ้าในทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่เราให้เราวางใจในพระเจ้าและในวันที่3พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความบาปความตายพระองค์ทรงปรากฏพระกายวิญญาณของพระองค์นะคะต่อหน้าต่อตาของสาวก พระองค์ทรงอยู่กับสาวกเนี่ย40วัน แล้วถึงจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคะสาวกเองก็มีความเชื่อมั่น ในพระกายวิญญาณของพระเยซูคริสต์นะคะสาวกก็เขียนเป็นพยานถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่นะคะแล้วก็เขียนบอกให้เรารู้เนาะในพระธรรมฮีบรูก็เช่นเดียวกันนะคะ พระธรรมฮีบรูก็บอกเราไว้ในบทที่13ข้อ8ก็บอกเราว่าพระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมในวันเวลาวานนี้และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจนะคะก็คือพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่ตลอดเป็นนิจนะคะ คริสเตียนเราก็มีความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรง เป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงพระชนอยู่นะคะและเราก็มีดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์นะคะเมื่อเรา คริสเตียนเราก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าเมื่อเราหมดอายุขัยไปก็เรียกว่าล่วงหลับเราก็หยุดพักผ่อนเรานอนหลับพักผ่อนนะคะเป็นการ พัก นอนหลับเป็นการสิ้นสุดการทำงานของเราที่เราทำในโลกนี้ในมนุษย์นี้นะคะก็คือเราทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็นอนหลับพักผ่อนและเป็นการย้าย ออกจากบ้านที่อนิจจังในโลกนี้นะคะบ้านในโลกนี้ไม่มีอะไรถาวรทุกสิ่งล้วนอนิจจังไปอยู่บ้านที่ถาวรเป็นนิจก็คือบ้านบนสวรรค์บ้านของพระเจ้าพระบิดานะคะอาณาจักรของพระเจ้าพระบิดาของเราอยู่บนสวรรค์ เป็นที่อยู่ที่ถาวรและ เป็นนิจเนาะเป็นถาวรเป็นนิจนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระผู้ช่วยผู้ทรงสถิตอยู่ในเรานะคะพระเจ้าทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของเราเพื่อช่วยเรานะคะให้เรามั่นใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงอยู่ในเราพระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองพิทักษ์รักษาจิตวิญญาณของเราให้เราหลับอย่างปลอดภัยได้เช่นเดียวกันนะคะเมื่อเราหมดอายุขัยไปแล้วนะเราไม่รู้สึกตัวแล้วแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่กับเราพระองค์ทรงปกป้องจิตวิญญาณของเรานะไว้ในอุ้งพระหัตถ์ของพระองค์เนาะ เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จกลับมาครั้งที่สองนะคะ เพื่อรับเรา ไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์เราจะได้ยินเสียงแตรก็เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเยซูคริสต์ทรงเรียกเรานะคะขอให้เราที่จะแน่ใจและมีความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าทรงสัญญาบอกเราไว้ในพระคริสตคัมภีร์นะคะพี่เพชรยก ข้อพระคัมภีร์บางข้อเพื่อให้น้องๆเข้าใจพอสังเขป ว่าเราจะเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะ ในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูคริสต์ทรงตรัส สอนเกี่ยวกับอนาคตในการเป็นขึ้น มาจากความตายนะคะพระเยซูคริสต์ทรงสัญญาบอกเราว่า เราจะเป็นสุข เมื่อเราอยู่ในโลกนี้นะคะพระเจ้าจะทรงตอบแทน เมื่อเราจากโลกนี้ไปนะคะเมื่อเราจากโลกนี้ไปทุกสิ่งที่เราทำเนี่ย เราจะรับผลตอบแทนจากพระเจ้านะคะเมื่อเราจากโลกนี้ไปในพระกิตติคุณลูกาบทที่14ข้อ14บอกเราว่า แล้วท่าน จะเป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านส่วนท่านจะได้รับการตอบแทนเมื่อคนชอบธรรม เป็นขึ้นจากตายนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงตรัสว่าเราเป็นสุขนะคะเมื่อเรา ให้ ด้วยความเต็มใจด้วยใจยินดีโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันพระพรหรือว่าการช่วยเหลือผู้อื่นหรือการหยิบยื่น ที่เราให้โดยไม่ตระหนี่ทีเดียวนะพูดง่ายๆ ในส่วนที่เราทำได้นะคะเราทำได้ด้วยความชื่นชมยินดีนะคะทำให้เรามีความสุข การให้เป็นเหตุที่มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะคะ แล้ว พระเยซูคริสต์ทรงบอกเราว่าเราจะได้รับ ตอบแทนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราจะได้รับการตอบแทนเมื่อเราเป็นขึ้นมาแล้วนะคะเป็นขึ้นจากความตายแล้วพระเจ้าจะทรงประทานให้แก่เราแน่นอนนะคะพระองค์ทรงจะประทานให้แก่เรา เป็นตอบแทนเป็นการตอบแทนนะคะในพระกิตติคุณลูกาบทที่20ข้อ35ถึง36พระเยซูคริสต์ ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์นะคะพระองค์ก็ทรงตรัสบอกเราถึงสภาพบนสวรรค์ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เป็นสภาพที่ บนสวรรค์นะคะเราไม่รู้เพราะเราไม่เคยไปแต่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์พระองค์ทรงรู้ว่าสวรรค์เป็นอย่างไรและพระองค์ก็ทรงบอกเรานะคะในพระธรรมตอนนี้พระองค์บอกเราว่าสวรรค์เป็นอย่างไรนะคะบอกว่า แต่คนที่นับว่าสมควรกับการอยู่ในยุคหน้าและเป็นการเป็นขึ้นจากความตายจะไม่มีการสมรสกันหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีกอันที่จริงพวกเขาจะตายอีกไม่ได้เพราะ เขาเป็นเหมือนทูตสวรรค์และเป็นบุตรของพระเจ้าคือบุตรของการเป็นขึ้นจากตายนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงบอกเราถึงสภาพบนสวรรค์ไม่เหมือนกับในโลกมนุษย์นี้นะคะมีความแตกต่างตรงกันข้ามกันอะพูดง่ายๆในโลกมนุษย์ยังมีความต้องการ ยังอยากคือมีความต้องการแต่งงานเงี้ยยังมีความอยากได้อยากหิวแล้วก็ พอแต่งงานแล้วก็มีลูกมีหลานขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมนุษย์ก็มีบาปที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดและในขณะเดียวกันดำเนินชีวิตตลอดชั่วชีวิตนะมนุษย์ก็ต้องตายเมื่อหมดอายุขัยไปแล้วนะคะสภาพของมนุษย์ก็มีความจำกัด แต่บนสวรรค์ ไม่มีสิ่งเหล่านี้นะคะบนสวรรค์ไม่มีสิ่งเหล่านี้เพราะผู้ที่เป็นบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้แล้วจะเป็นขึ้นจากความตายเป็นกายวิญญาณ กายวิญญาณ ตลอดไปเป็นนิจไม่ตายเหมือนทูตสวรรค์นะคะก็คือจะเป็นกายวิญญาณตลอดไปเป็นนิจในพระกิตติคุณ ยอห์นบทที่5ข้อ28ถึง29พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสัญญาบอกเราว่า อย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้จะถึงเวลาที่ทุกคนที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินเสียงของพระบุตรและจะก้าวออกมา คนที่ประพฤติดี ก็เป็นขึ้นมาสู่ชีวิตส่วนคนที่ประพฤติชั่วก็เป็นขึ้นมาสู่การพิพากษานะคะพระเยซูคริสต์ทรงบอกเราไว้อย่างชัดเจนเนาะพระองค์ทรงตรัส ไว้ถ้าประพฤติดีแล้วก็ได้สู่การพิพากษานะไม่ได้สู่ชีวิตนะคะถ้าประพฤติชั่วก็ต้องถูกการพิพากษานี่ความรอด ทางพระบุตรพระเยซูคริสต์เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้านะคะความรอดทางพระเยซูคริสต์เป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานให้แก่มนุษย์นะคะ ในวันที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จกลับมาคริสเตียนที่ล่วงหลับไปแล้วจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์นะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ในเรา เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์นะคะก็คือเสียงที่ พระเยซูคริสต์เรียกเรานะคะเราจะรู้เพราะว่าเราอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะคริสเตียนที่กระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ประพฤติที่ดีนะคะ ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าก็จะเป็นขึ้นมามีชีวิตนิรันดร์นะคะก็จะมีสันติสุขตลอดไปนิรันดร์ส่วนคนที่ประพฤติชั่ว ก็จะเข้าสู่ขึ้นสู่การพิพากษานะคะคือคริสเตียนที่ ไม่ใช่คริสเตียนที่กลับใจอย่างแท้จริงนะ เขาก็จะเข้าสู่การพิพากษานะคะ เรามาดูข้อต่อไปใน พระเยซูคริสต์ทรงสัญญากับเราไว้นะคะในพระกิตติคุณยอห์นบทที่6ข้อ39ถึง40พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสัญญาบอก กับเราว่า และพระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามานั้นก็คือให้เรารักษาทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมอบไว้กับเราไม่ให้หายไปสักสิ่งเดียวแต่ทำให้เป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายเพราะนี่แน่เป็นพระประสงค์ของพระบิดาของเราที่จะให้ทุกคนที่เห็นพระบุตรและวางใจ พระองค์มีชีวิตนิรันดร์และเราเองจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายนะคะพระเยซูคริสต์ทรงสัญญานะคะตรัสสัญญาไว้กับเราล่วงหน้าและพระองค์ก็บอกเราล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกัน คนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้แล้วก็เป็นคริสเตียนที่มีความเชื่อที่แท้จริงนะคะ เราทุกคนก็จะมีความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ก็ทรงสัญญา กับเราไว้ว่าพระองค์จะไม่ให้เราหายไปนะคะก็คือไม่ให้หายไปสักคนเดียวนะซาตาน มันพยายามที่จะแย่งชิงลูกแกะของพระองค์นะคะก็คือแย่งชิงเรานะพยายามที่จะทำลายเราแต่พระองค์จะทรงปกป้องรักษาไว้นะคะจะอยู่ในอุ้งมือของพระเยซูคริสต์พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองนะคะมารไม่มีสิทธิ์มาแย่งชิงไปจาก พระองค์ได้นะคะพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ อบอุ้มเราไว้เนาะ และเราก็จะมีชีวิตนิรันดร์เป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายนะคะจิตวิญญาณของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราจะเป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายมีชีวิตนิรันดร์นะคะและในพระกิตติคุณ ยอห์นบทที่6ข้อ54พระเยซูคริสต์ก็ทรงตรัสสัญญากับเราไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะว่าคนที่กินเนื้อ และดื่มโลหิตของเราจะมีชีวิตนิรันดร์และเราจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงตั้งพิธีมหาสนิทไว้นะคะเพื่อให้คริสเตียนเราเข้าร่วม รับพิธีมหาสนิทในคริสตจักรนะคะเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ทรง ทนทุกข์ทรมานพระองค์ทรงถูกตรึงที่บนไม้กางเขนนะคะขนมปังคือพระกายที่ แตกหักนะคะแล้วก็น้ำองุ่นที่เราดื่มคือพระโลหิตที่หลั่งออกมา เพื่อชำระเพื่อไถ่ โทษความผิดบาปของเรานะคะเพื่อชำระความบาปของเราทั้งหมดนะคะพระเจ้าทรงสัญญาว่าผู้ที่ เข้าร่วมพิธีมหาสนิทเนี่ยนะคะก็คือเรา กินขนมปังกับน้ำองุ่นนะคะ พระองค์ทรงสัญญาว่าถ้าผู้ที่เข้าร่วมด้วย ในท่าทีที่มีจิตใจที่ถูกต้องนะก็คือ เรายอมสารภาพความผิดบาปของเราและสำนึกว่าเรา ได้รับความรอดในพระคุณของพระเจ้านะคะสำนึกในพระคุณของพระเจ้าท่าทีภายในจิตใจของเราที่ถูกต้องนะคะพระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ก็เราก็จะมีชีวิตนิรันดร์และเป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายนะคะเวลามีพิธีมหาสนิทให้เรารับนะคะเพราะว่าสิ่งนี้พระเยซูคริสต์ทรงสัญญาไว้ ให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องในวันสุดท้ายเราก็จะมีชีวิตนิรันดร์และเป็นขึ้นมานะคะ ในวันศุกร์ประเสริฐ หลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงพระคัมภีร์บันทึกไว้นะคะพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนสาวกก็เห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็บันทึกไว้นะคะสาวกเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีธรรมิกชนที่ล่วงหลับไปแล้วนะคะก็คือหมดอายุขัยไปแล้วพวกเขาก็อยู่ในอุโมงค์ฝังศพเรียบร้อยแล้วนะคะคือพวกเขาก็ล่วงหลับไปแล้ว กลับเป็นขึ้นมานะคะพวกเขาก็มีชีวิตขึ้นมานะคะอยู่ในพระกิตติคุณ มัทธิวบทที่27ข้อ50ถึง53เนี่ยนะคะก็บอกเราว่า และพระเยซูทรงร้องเสียงดังอีกครั้งหนึ่งแล้วสิ้นพระชนม์ และนี่แน่ม่านในพระวิหารก็ฉีกขาดออกเป็นสองท่อนตั้งแต่บนตลอดล่างแผ่นดินก็ไหวศิลาก็แตกออกจากกันอุโมงค์ฝังศพต่างๆก็เปิดออกนะคะศพของธรรมิกชนหลายคนที่ล่วงหลับไปแล้วก็เป็นขึ้นมา และเมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้วพวกเขาก็ออกจากอุโมงค์พากันเข้าไปในนครบริสุทธิ์ปรากฏแก่คนจำนวนมากนะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้ก็หลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายนะคะผู้ล่วงหลับไปแล้วก็มีชีวิตออกมาจากอุโมงค์นะคะพระเจ้าทรงรับ พวกเขาขึ้นไปนะคะพระเจ้าทรงรับขึ้นไป เราตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันว่าลักษณะ ของกายวิญญาณที่เป็นขึ้นมาน่ะ หลังจากที่ล่วงหลับไปแล้วนะคะก็คือการนอนหลับเมื่อเราสิ้นอายุไขนะคะเป็นขึ้นมาอย่างไรนะคะอาจารย์เปาโลบอกเราไว้นะคะบอกเราอยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ42ถึง50ว่าการเป็นขึ้นมา ของคนตายก็เหมือนกันกายที่ถูก หว่านลงไปนั้นเสื่อมสลายได้ กายที่เป็นขึ้นมานั้นไม่เสื่อมสลายสิ่งที่ถูกหว่านลงไปนั้นไร้เกียรติสิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นมีศักดิ์ศรีสิ่งที่ถูกหว่านลงไปนั้นอ่อนกำลัง สิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นมีพลัง สิ่งที่ถูกหว่านลงไปนั้น เป็นกายเนื้อหนังสิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นเป็นกายวิญญาณถ้ากายเนื้อหนัง กายถ้ามีกายเนื้อหนังกายจิตวิญญาณก็มีด้วยดังที่เขียนไว้ว่ามนุษย์คนแรกคืออาดัมจึงเป็นผู้มีชีวิตแต่อาดัมสุดท้ายนั้นเป็นวิญญาณเป็นผู้ประทานชีวิต ร่างกายแรกนั้น ไม่ใช่เป็นร่างกายจิตวิญญาณนะคะแต่เป็นร่างกายของเนื้อหนัง นี้ร่างกายต่อมาจึงเป็นกายวิญญาณนะคะ มนุษย์คนแรกนั้นมาจากดิน และมนุษย์ดินก็เป็นมนุษย์ดินนะคะมนุษย์คนที่สองนั้นมาจากสวรรค์มนุษย์ดินคนนั้นเป็นอย่างไรมนุษย์ดินทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นมนุษย์สวรรค์คนนั้นเป็นอย่างไรมนุษย์สวรรค์ทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นนะคะและเช่นเดียวกับที่เรามีลักษณะของมนุษย์ดินเราก็จะมีลักษณะของมนุษย์สวรรค์ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าหมายความว่า เนื้อและเลือดไม่สามารถที่จะมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าและสิ่งที่เสื่อมสลายไม่มีส่วนในสิ่งที่ไม่เสื่อมสลายนะคะ ลักษณะของกายวิญญาณที่เป็นขึ้นมาจากความตายนะคะ เป็นกายวิญญาณที่ ไม่มีอวัยวะเนื้อหนังไม่มีเลือดนะคะเพราะว่า อวัยวะที่เป็นเนื้อหนังของเรานะก็จะต้องเปื่อยเน่าแล้วกลับกลายไปเป็นผงคลีดินดั่งเดิมนะคะมันก็จะเสื่อมสลายไปเป็นผงคลีดินนะคะ แต่จิตวิญญาณของเรานั้นเป็นลมปราณของพระเจ้า จิตวิญญาณของเราก็จะกลับไปสู่หาพระเจ้าจะมีส่วนในอาณาจักร สวรรค์ของพระเจ้านะคะจิตวิญญาณเป็นกาย วิญญาณที่มีอมตะก็คืออยู่ตลอดไปเป็นนิจนะคะไม่มีการเสื่อมสลาย กายวิญญาณก็จะมีสง่าราศี มีศักดิ์ศรีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นสง่าราศีเนาะ ทรงอานุภาพและมีพลังด้วยเราจะมีฤทธิ์อำนาจ กายวิญญาณของเรานะคะเราจะมีฤทธิ์อำนาจ และมีลักษณะเช่นเดียวกับพระกายของพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์นะคะที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะลักษณะของเราก็จะเป็นเหมือนพระกายของพระเยซูคริสต์ที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายอาจารย์เปาโลบอกเรา อยู่ในพระธรรมฟิลิปปีนะคะบทที่3ข้อ21ว่า พระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงร่างกายอันต่ำต้อยของเราให้เป็นเหมือนพระกายของพระองค์ที่เต็มด้วยพระ รัศมีตามพลังอำนาจที่ทำให้พระองค์สามารถ ให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจของพระองค์นะคะ กายวิญญาณที่เป็นขึ้นมาจากความตายมีลักษณะแบบเดียวกับ พระกายวิญญาณของพระเยซูคริสต์นะคะเราจะมีลักษณะ เหมือนกับพระองค์นะคะพระองค์ทรงปรากฏแก่สาวก เป็นพระกายวิญญาณที่มีกระดูก โทษใช่ที่มีเนื้อและกระดูกสามารถจับต้องได้นะคะอยู่ในพระธรรม พระกิตติคุณลูกานะคะก็บอกเราไว้พระกิตติคุณลูกาบทที่24ข้อ39นะคะพระเยซูคริสต์ทรงตรัสบอกสาวกว่า จงดูที่มือและเท้าของเราว่าเป็นเราเองนะคะจงคลำ ตัวเราดูเพราะว่าผีไม่มีเนื้อและกระดูก เหมือนอย่างที่พวกท่านเห็นว่าเรามีนะคะแล้วก็ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่20ข้อ27พระเยซูคริสต์ตรัสกับโทมัสนะคะโทมัสต้องการพิสูจน์ว่าเป็นพระเยซูคริสต์จริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ตายไปแล้วเป็น คืออยากรู้อ่ะคืออยากจะสัมผัสดูเนี่ยก็พระเยซูคริสต์ทรงถูกทิ่มแทง ตรงสีข้างใช่ไหมคะ พระเยซูคริสต์ก็บอกให้โทมัสว่าเอานิ้วของท่านแยงที่นี่นะคะก็ให้โทมัสเอานิ้วแยเข้าไปนะคะและดูที่มือของเรามือที่ถูกตะปูตอกนะคะ ยื่นมือของท่านออกมาคลำที่สีข้างของเราอย่าสงสัยเลยจงเชื่อเถิดนะคะพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงให้โทมัสพิสูจน์ โทมัสจึงมีความเชื่อนะคะนี่กายวิญญาณ มีเนื้อและกระดูกสามารถจับต้องได้นะคะ พระกายวิญญาณของพระเยซูคริสต์สามารถผ่านทะลุประตูหรือว่ากำแพงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าพระกายวิญญาณเนี่ยสามารถที่จะปรากฏที่ไหนก็ได้ ไม่มีจำกัดอย่างมนุษย์เราจะไปประเทศไทยก็ต้องนั่งเครื่องบินใช่ไหมแต่พระกายวิญญาณนี้เราไปได้ทุกที่เลยแบบไปโผล่ที่ไหนเวลาเดียวกันก็ได้ค่ะพระเยซูคริสต์ก็เหมือนกันพระองค์ทรงคือทะลุ <laughs> เป็นภาพมิตินะพูดง่ายๆก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ กายวิญญาณนี่ก็สามารถไปได้นะคะก็คือไม่มีความจำกัดนะคะและในขณะที่สาวกกำลังสนทนา พระเยซูคริสต์ก็เข้ามาหานะคะสาวกกำลังสนทนาช่วงนี้ เป็นพยานถึงท่านลูกาก็กับท่านยอห์นก็เขียนเป็นพยานเนี่ยว่าในช่วงนี้ที่สาวกกำลังสนทนาอยู่ที่ห้องชั้นบนนะคะพวกเขาปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนานะคะเพราะว่าเขากลัวพวกทหารโรมแล้วก็พวกผู้นำยิวจะจับพวกเขาไปประหารชีวิตเหมือนพระเยซูคริสต์นะคะ แต่อยู่ๆพระเยซูคริสต์ก็ทรงมาปรากฏพระกายวิญญาณของพระองค์เนี่ยยืนอยู่ต่อหน้าต่อตาของสาวกนะคะ พวกเขาก็ พระองค์ก็ทรงให้สาวกพิสูจน์ตามที่สาวกต้องการพระองค์ให้เขาจับดูคลำดูทุกอย่างนะคะเพื่อให้สาวกมีความแน่ใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงมีพระชนอยู่นะคะจริงๆเนี่ยและเป็นกายวิญญาณใหม่นะคะสาวกก็ได้สัมผัสกายวิญญาณใหม่นั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่กายวิญญาณใหม่ของเราก็จะเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์นะคะ กายวิญญาณใหม่นี้ไม่มีความหิวกระหาย ไม่มีการร้องไห้ไม่มีการโศกเศร้าเสียใจแล้วก็ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เช่นเดียวกันนะคะไม่มีความบาป และไม่มีความตายด้วยกายวิญญาณนี้จะอยู่ตลอดไปนิรันดร์นะคะไม่มีความตายเพราะว่าไม่มีความบาปแล้วพระเยซูคริสต์ทรง ชำระเราแล้วนะคะเราก็จะมีกายที่บริสุทธิ์พูดง่ายๆแต่ ในขณะเดียวกันเราก็จะมีสันติสุขแท้ตลอดไปเป็นนิจนะคะเราไม่มีสิ่งที่ในโลกนี้มีนะคะก็คือในโลกนี้ยังมีความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยก็มีความบาปอยู่แต่กายวิญญาณเนี่ยจะมีสันติสุขแท้ตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์นะคะท่านยอห์นบอกเราไว้ในพระธรรมวิวรณ์นะคะ วิวรณ์บทที่21ข้อ4ว่า พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไปความโศกเศร้าการร้องไห้การเจ็บป่วยจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้วนะคะ น้องๆขอให้มีความเชื่อมีความเชื่อมั่นนะคะไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราให้เรามีความไว้วางใจและเชื่อมั่นในแผนการของพระเจ้าพระบิดาสำหรับชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พระเจ้าทรงรักเราที่สุดถึงแม้ว่าชีวิตของเราจะต้องเผชิญกับ ปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะแต่ให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับลูกของพระองค์เสมอถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังมองไม่เห็นแต่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยให้เราเห็น พระองค์ ให้ความยุติธรรมแก่เรานะคะพระองค์จะให้สิ่งที่ดีที่สุด สำหรับชีวิตของเรานะคะพระองค์ให้แก่เรานะคะเพราะว่าเราเป็นลูกของพระองค์นะคะขอให้เราที่จะเชื่อฟังและกระทำตาม การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยผู้ทรงสถิตอยู่ในเรานะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ภายในเราเนี่ย พระเจ้าทรงประทานให้เป็นพระผู้ช่วยของเรานะคะให้เราที่จะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามนะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราเพราะว่าในวันสุดท้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ทำให้เราเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ช่วยเราให้เราเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของเราเนี่ยร่างกายที่กลายไปกลับกลายไปเป็นผงผลีดินที่เน่าเปื่อยไปนะคะพระองค์จะเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของเราให้เป็นกายวิญญาณนะคะอาจารย์เปาโลบอกเรา เพื่อให้เรามีความมั่นใจเมื่อเราหมดอายุไขล่วงหลับไปแล้วนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงมีฤทธิ์อำนาจนะคะพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองเราอยู่ ในพระธรรมโรมนะคะ อาจารย์เปาโลบอกเราในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ11ว่า ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซู เป็นขึ้นมาจากตายสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายพระองค์ก็ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วนั้นจะทรงทำให้กายซึ่งต้องตายของพวกท่านเป็นขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรง ทำให้พระเยซูคริสต์ เป็นขึ้นจากตายนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระสัญญา คือเป็นผู้รับประกันจากพระเจ้านะคะพระเจ้าทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรง สำคัญมากต่อชีวิตของเรานะคะมีความสำคัญมากสำหรับชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเรานะคะเพราะพระเจ้าทรงประทานให้สถิตอยู่กับเรา อยู่ภายในเราเป็นมัดจำพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นมัดจำหรือว่าเป็นตรานะคะตราประทับ ที่อยู่ภายในจิตใจของเราเนี่ยจิตใจจิตวิญญาณของเรานะคะเป็นตราประทับของพระเจ้าตราประทับแสดงถึงว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของเรานะคะพระเจ้าประทับตาเราไว้เรียบร้อยแล้วว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของเราเราเป็นของพระเจ้านะคะอาจารย์เปาโลบอกเรานะคะในพระธรรม2โครินธ์นะคะบทที่1ข้อ22ว่า และพระองค์ทรงประทับตราเราและประทานพระวิญญาณ ไว้ในใจของเราเป็นมัดจำนะคะพระวิญญาณสุดนั้นเป็นมัดจำ บางคนก็บอกว่าเป็นแหวนมั่นอ่ะพระเจ้ามั่นเราไว้เป็นแหวนมั่น ที่พระเจ้ามัดจำเราไว้นะคะพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณสุดทรงอยู่ในเราเนี่ยเป็นการมัดจำและการเป็น ประทับตาว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของเราและในพระธรรม2โครินธ์ บทที่5ข้อ5อาจารย์เปาโลก็บอกเราด้วยว่าแต่พระเจ้าทรงเป็นผู้เตรียมเราไว้สำหรับการ เปลี่ยนแปลงนี้และพระองค์ได้ทรงโปรดประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำไว้กับเรานะคะพระวิญญาณสุดอยู่กับเราเราสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้านะให้เราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงอยู่กับเรา และในพระธรรมเอเฟซัส บทที่1ข้อ13ถึง14อาจารย์เปาโลก็บอกเราอีกว่า ในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเมื่อท่านได้ฟังสัจจวาทะ คือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและได้วางใจในพระองค์ ได้รับการผนึกตาไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญาเป็นมัดจำของการรับมรดกของเราจนกว่าเราจะได้รับเป็นกรรมสิทธิ์ เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระสิริของพระองค์นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นตราประทับของพระเจ้าต่อประชากรชนชาติบริสุทธิ์ คนของพระเจ้านะคะเราเป็นคนของพระเจ้าพระเจ้าประทับตาเราไว้พระเจ้าทรงถือว่าเราทุกคนเป็นของพระเจ้านะคะเราเป็นลูกของพระเจ้าคริสเตียนเราทุก ได้ถูกประทับตาหมายไว้เพื่อว่า ในวันแห่ง การทรงไถ่ให้รอดนะคะเราจะได้รับอย่างสมบูรณ์นะคะว่าขณะนี้เราอยู่ในโลกเรายังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะในวันที่สุดท้ายนะเมื่อพระองค์ทรงไถ่เราให้รอดเราจะได้รับอย่างสมบูรณ์นะคะ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพระพรน้องๆในทุกอย่าง